สวัสดีครับวันนี้พบกับเก่งกาจที่นี่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์นะครับวันนี้มีรถครอบครัวสิบเอ็ดที่นั่งราคาไม่หนักมาแนะนำกันนะครับสำหรับใครนะครับที่กำลังมองหารถครอบครัวไว้ใช้งาน ใช้งานในบริษัทหรือว่าใช้งานในครอบครัวนะครับมีมาให้แนะนำนะครับก่อนจะไปดูรถกันฝากที่ตั้งร้านกันก่อนเลยร้านเรานะครับตั้งอยู่ที่ถนนเลียบวารีอยู่คูขวานะครับหนองจอกกรุงเทพมหานครของเรานั่นเองนะครับอยู่ระหว่างซอยเลียบวารีสามสิบกับซอยเลียบวารีสามสิบสองเนาะอยู่ตรงข้ามกับร้านขนมจีนณภูเก็ตเลยสาขาหนองจอกของเรานั่นเองนะร้านของเราเปิดทำการทุกวันนะครับไม่มีวันหยุดเลยตั้งแต่แปดโมงครึ่งถึงหกโมงเย็นนะครับวันนี้นะครับพามาชมกับรถคันนี้เลย HYUNDAI H-1 นะครับเป็นเครื่อง สองจุดห้า ตัว Elite ปี สองพันสิบสี่ นะครับนี่ก่อนจะไปรับชมกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปที่น้องเก่งจะมาแนะนำหรือเซลล์ท่านอื่นๆมาแนะนำนะครับอ่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปดูกันเลยว่าคันนี้ได้อะไรบ้างบอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนนะครับคันนี้นะครับได้พร้อมกับกระจังหน้าแนวนอนโครเมียมตัดดำนะครับนี่ สวยๆเลยพร้อมกับโลโก้ฮุนไดนะครับไฟหน้าเป็นไฟหน้าระบบฮาโลเจนนะครับสวยๆเลยนี่ หลอดคู่หน้าเลยนะครับพร้อมกับไฟตัดหมอกสวยๆเลยนะไฟตัดหมอกตัวนี้ก็จะเป็น แอล อี ดี เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับคุณลูกค้าสวยงามมากๆเลยนะครับล้อแม็กก็จะได้เป็นล้อแม็กเดิมๆจากศูนย์เลยนะครับศูนย์ฮุนไดนะนี่เอาไปเลยนะครับพร้อมกับยางสภาพดีๆใช้งานได้อีกยาวๆกันเลยทีเดียวนะครับนี่สวยๆนะครับแม็กขอบสิบหกนะครับสวยๆเลยกระจกมองข้างเป็นสีดำนะไฟเลี้ยวมีให้ในตัวนะครับ คุ้มค่าแน่นอนไม่มีรอยแตกนะครับสภาพสี เดิมๆนะครับสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับซึ่งเป็นสีดำ standard ของทางฮุนไดคันนี้นะครับนี่กระจกนะครับไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลยฟิล์มติดให้ใหม่ทุกบานด้วยนะครับคุณลูกค้ามือจับหรือว่าเบ้าจับเปิดนะครับก็จะเป็นสีโครเมียมสวยๆเลยนะครับนี่เดี๋ยวเปิดให้ดูในส่วนของด้านใน นี่ด้านในบอกเลยว่าสวยมากๆนะครับกระจกไฟฟ้าพับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับในส่วนของตัวนี้ก็จะเป็นที่เปิดฝาถังน้ำมันนะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลเกียร์ออโต้นะอ่ะมาดูตรงนี้ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ นี่ ช่องใส่อุปกรณ์นะครับ นี่สวยๆเลยนะ นี่ อ่ะขออนุญาตนั่งนะครับคุณลูกค้า คันนี้แอร์เย็นปรับได้สี่ระดับเลยนะครับมาพร้อมกับนี่เลยพวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับเพิ่มเสียงลดเสียงได้หมดเลยนะครับหรือจะเปลี่ยนเพลงก็ได้นะครับด้านในนะครับจะเป็นคอนโซลลาย สามสีอาจจะมีสีดำลายไม้แล้วก็สีเบจนะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นในโซนของไฟนะครับไฟตัดหมอกไฟในรถนะครับปรับได้ตรงนี้เลยนะแอร์เย็นนะครับมีทั้งหมดถึงสี่ สี่ช่องเลยสามารถปรับร้อนปรับเย็นได้ปรับได้สี่ระดับนะครับนี่เย็นมากๆอ่ามาพร้อมกับนี่เลยจอกลางทัชสกรีนนะครับสามารถ ดูหนังฟังเพลงได้หมดเลยนะครับนี่เดี๋ยวเปิดให้ดู และไม่หน่วงด้วยนะครับคุณลูกค้าบอกเลยว่าสามารถใช้งานได้ปกตินะครับ ดูหนังฟังเพลงได้ปกติเลย นี่มาพร้อมกับนี่เลยระบบ Navigator นะครับขออนุญาตออกนะ นี่ ระบบการนำทาง Navigator ซึ่งเป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้วด้วย นี่ จี พี เอส นั่นเองนะครับ อ่า ที่บ้านลองค้นหาที่บ้าน จากนี้ไปนะ นี่สามารถใช้งานได้ปกติเลยนะครับ สวยๆนะครับนี่มาพร้อมกับเกียร์ออโต้คันนี้ ช่อง ที่จุดบุหรี่อะไรมีมาให้ครบที่เขี่ยบุหรี่มีมาให้ครบเลยนะครับคุณลูกค้า มาพร้อมกับนี่เลย ช่องเสียบ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ ยู เอส บี ใช้งานได้ปกตินะครับเบาะได้เป็นเบาะหนังสีเบจแท้ๆจากศูนย์เลยนะครับมาพร้อมกับนี่เลยแอร์แบ็กสองลูกนะจะมีในฝั่งตรงนู้นกับตรงนี้นะครับสวยๆเลยนะ นี่เดี๋ยวน้องเก่งพาไปดูในส่วนของด้านหลังกันนะครับคันนี้บอกเลยว่าเป็น สิบเอ็ด ที่นั่งนะครับใครที่กำลังมองหารถใช้งานในบริษัทหรือว่าใช้งานในส่วนของครอบครัวที่เป็นครอบครัวใหญ่นะครับหรือจะเอาไปทำทัวร์นำเที่ยวก็ได้นะครับฮุนไดนะครับเป็นแบรนด์ตลาดของเกาหลีกันเลยทีเดียวนะครับอ่ามาดูในส่วนของด้านหลังขึ้นมานะครับก็จะเจอกับพรมกระดุมรอบคันเลยนะครับคันนี้ สิบเอ็ด ที่นั่งสามารถปรับพับเบาะได้นะครับแอร์เย็นทุกจุดเลยนะครับสามารถปรับได้ในส่วนตรงนี้เลย อืม แล้วมาดูในส่วนของจอนะครับจอกลางนะครับคันนี้ถึงจะเป็นตัว Elite แต่ว่าติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับคุณลูกค้าสามารถดูหนังฟังเพลงร้องคาราโอเกะกับครอบครัวในระหว่างการเดินทางได้เลยนะครับ นี่สิบเอ็ดที่นั่งนั่งแบบสบายมากเลยนะสามารถปรับเบาะเอนหน้าเอนหลังได้หมดเลยนะครับ นี่ ใช้งานได้ปกตินะครับสำหรับใครที่กำลังมองหานะก็ตอบโจทย์มากๆเลยนะครับเดี๋ยวจะมาดูในส่วนของเม็ดอาร์คนะครับนี่ความเดิมว่าเป็นยังไงขออนุญาตแกะนะครับ นี่รถเดิมๆนะครับไม่มีประวัติชนข้างชนหนักชนเบาจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะครับ สวยๆเดิมๆเลย นี่ การันตีจากทางร้านเลยนะครับไม่มีประวัติพลิกคว่ำจมน้ำย้อมแมวกรอใหม่หรือว่าตัดต่ออย่างแน่นอนนะครับ นี่ ประตูก็ปิดสนิทนะครับนี่กระจกไม่มีรอยแตกรอยร้าวแต่อย่างใดเลยล้อหลังก็จะได้เป็นล้อแม็กเดิมๆจากศูนย์อีกเช่นเดียวกันนะครับคันนี้ยางสภาพดีๆมาพร้อมกับแม็กขอบสิบหกนะครับด้านหลัง ก็จะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหลังสี่จุดกันเลยทีเดียวนะครับคุณลูกค้าพร้อมกับกล้องมองหลังนะครับสปอยเลอร์หลังพร้อมไฟเบรกดวงที่สามมีมาให้กระจกไม่มีรอยแตกรอยร้าวแต่อย่างใดเลยนะครับนี่เดี๋ยวน้องเก่งเปิดให้ดู นี่ในส่วนตัวนี้นะครับนี่ ก็จะมีกล้องมองหลังมาให้นะครับพร้อมกับโลโก้ HYUNDAI H หนึ่ง เป็นตัว Elite นะตัวนี้ ด้านหลังนะครับก็สามารถเลื่อนเบาะได้นะครับคุณลูกค้า นี่สามารถเลื่อนเบาะได้วางพื้นเพิ่มพื้นที่วางของได้นะครับนี่โช้คใช้งานได้ปกติเลยน็อตไม่มีการขยับนะครับเม็ดอาร์คเดิมๆนะสำหรับคันนี้นะครับใครที่กำลังมองหาก็ทักเข้ามาหาน้องเก่งได้นะครับที่เบอร์ด้านล่างเดี๋ยวจะ ขึ้นไว้ให้นะครับคุณลูกค้า นี่สวยงามมากๆบอกเลยคุ้มค่าแน่นอนตรงนี้นะครับก็เป็นฝาถังน้ำมันนะครับเครื่องยนต์ดีเซลนะนี่ประตูด้านนี้ก็สามารถเปิดได้นะครับไม่ต้องใช้แรงมากมายเลย สวยๆ เบาะหนังสีเบจเดิมๆแท้ๆจากศูนย์ฮุนไดกันเลยทีเดียวนะครับคันนี้ปี สองพันสิบสี่ เนาะ สวยงามมากๆนะครับใครที่กำลังมองหารถครอบครัวสิบเอ็ดที่นั่งไว้ใช้งานติดต่อมาได้เลยครับที่น้องเก่งนะครับที่เบอร์ ศูนย์ สอง เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง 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 หก นะครับที่เบอร์ที่ขึ้นด้านล่างได้เลยฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องเก่งและก็ทีมงานล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์ของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้น้องเก่งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนกับคันนี้เลยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ